สบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับตีน่าสาวลาวบ้านนาแล้วก็แก้มบุ๋มแล้วก็ไอเอทีมงานบ้านนาเนาะทุกคน
ไอเออยู่นี่ครับ ผมอยู่นี่ครับ สวัสดีครับ
<laughs> อยู่นี่เขา
<laughs> วันนี้
มื้อนี้เอว่าสิพามาผสมพันธุ์ทุกคน
ผสมพันธุ์ครับ
ตีน่าก็เอ้าผสมพันธุ์หยังคือว่าเว้าซั่วๆแท
ติ ติติน้
สินะ
<laughs> ไอ้กับตีน่าจะเป็นผสมพันธุ์
เลย เอาผสมพันธุ์มักแตงเนาะเออก็ตกใจว่าโอ้
เหรอ <laughs> อะไรนะไอ้หมูนะ
ไปผสมพันธุ์เนาะผสมพันธุ์มักแตงอืม
จริงๆนั่นแหละ อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะว่ามักแตงอยู่นี่เนาะนี่ อันนี้จะเป็นสวนมักแตงอันนี้เขากำลังผสมพันธุ์เป็นบ่
อืม แม่นครับ
ตัวเขาไปเก็บเมื่อวานนั้นจะเป็นอัน
มื้อนั้นเป็นคนละอย่างคนละแตง
อ๋อ
อันนี้เมลอน
อ๋อ อันนี้เมลอน
มั้ง ไม่รู้มั้ง
ไป
ไป
เอไปบ่
ไปน้ำกันสิพาไป
ไป เดี๋ยวไปกันเลย
ไปบอก ไปถามอีแม่เพิ่นได้ เอาไอ้ไอ้ไอ้วางแผนกับตีนาไปมาให้หมู่เจ้านะ ไปถามเพิ่นนะคือเป็นบอกภาษาบ้านเจ้าเลยบ่ต้องบอกภาษา ภาษาลาวเด้
ว่ากะมุ
แม่เฮ็ดจั่งใดนี่มีวิธีการจั่งใดเป็นบอกภาษากะมุไปเลยให้เพิ่นงง
เอาเขาสิงง
เออก็สิให้รู้ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิงงจั่งใดนะ
เออก็ให้เขา ไปสิ
อืม
อืม
แบบเว้าจัง
อืม
ไป ไปไปจำบุมา
แค่อันนั้นก็จับเป็นไม่ถอยแล้ว
อืม
อ่ะ
นี่เลยเอ้าก็มารอดแล้วนะ ไปเขาล่องนี่ ไปขอล่องล่องแม่เสื้อแดงก็ได้ พุ่นล่องสองคนพุ่นนะแม่สองคนพุ่นนะ ไป ย่าง มานี่ครับพุ่นพุ่นพุ่นมาลองพี่ลองพี่
ฝนตก
ไปไป โอ้ลองนี่ก็ได้ลองนี่ก็ได้ลองนี่ก็ได้
จักมันเป็นแนวใด
อ่ะมาไปบุ๋มบิ๋มแล้วฝนตกแฮง
จักมันเป็นแนวเลย
อ้าตกแรงมากเลย
<laughs> เอาภาษาเลยเฮา
เออมาปะแตงหัวมา
สบายแล้ว
มาเลย มาปะแตงหัว บักบักก็หนึ่งโอ้ฮัลโหลอาโจ <laughs> ฮู้บ่
อหย่างว่าไปก็
ถามว่าเอออีแม่เฮ็ดหยังแล้วว่าเราตอนมักแตงเฮาแล้วถามว่าโอ้ยอีแม่ฮู้บ่ว่าลูกเว้าหยัง
ตอนบักแตง
อืม
บ่บ่รู้
บ่รู้เนาะ
บ่รู้ภาษา
เออ
อันเราแต่งเบื่อนบ่ อันเราแต่งเบื่อนบ่
อื
<laughs>
มบ่ฮู้เฮาจังว่าเด้อ
บ่ฮู้
เอาแปลแปลแปล
ให้ลองเฮ็ดได้บ่
โอ้
โอ้เฮาเบิ่งเฮาต้องเฮาเบิ่งเอาก่อนเนาะ
มาเดี๋ยวเขาเขาเบิ่งเบิ่งให้ให้แม่เย็นสอน โอเคเลยมื้อนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้ น้องๆครับมาเรียนรู้เบิ่งวิธีการตอนบักแตงนะครับเอาก่อนอื่น
อันนี้มักแต่งหยังก่อน
ก่อนอื่นครับ
เป็นแคนตาลูป แคนตาลูป
แคนตาลูป
อ๋อ
ก่อนที่จะไปเป็นน้ำปั่นแคนตาลูปกันนี่แหละให้แม่เย็นอันเอาเอาเอามาเอาดอกจังใดตอนนะครับ นะเดี๋ยวให้แม่เพิ่นหามามา มาพิจารณาเบิ่ง
นี่เอาจำ
อ่าอ่าอ่าตีหน้ามาสังเกตเบิ่ง
เอาจำ
ให้มันได้ดอกซ้ำนี่
จำ อืมจำ เปียโทรศัพท์สเกาะ
อืมเป็นไง ตอนนั้นใส่เนาะ
ออกยังบ่เบิดอยู่
เอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ด
สะอาดเลย
อันเหลือง
ต้องเอาให้ให้สะอาดนิดเดียวก็สามารถติดเชื้อได้เป็นไม่ลูกได้
ว่า ติดเสื้อโอ้
ผสมพันธุ์
ลูกลูกมันออกมาจะผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์กันเอง
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
ตอนเนี้ยสภาพอากาศมามากเลย
ก็มา ก็มาแรง
เราไม่สามารถทำธุรกิจต่อได้หรือว่าเราเจอ นั่นคือผสมพันธุ์ต่อได้เนาะทุกคนเราต้องพักเบรกโฆษณาก่อนเนาะ
พักเบรก พักเบรกเข้าร่วมกันก่อน
ปรุงมากเลยทุกคน
อืม
มาบรุง
ไป
ก็มาพรุ่งครับ
ใช่เราจะดันดันไปเลย
แห้ง
อืม
ไปวันนี้ไปเข้าห้องจะได้ปัด
อืม อืมเอ่ออ่ะอ่ะอ่ะแถลงข่าวภาษากมุนี่แบบสภาพอากาศเป็นเท่าไหร่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงอ่ะ
เออ ก็สกีบริกก็มาบรุงแท้ว่าเอดะกุ้งไอเอดะไทยโอโนดะเมอ
เออ เออ
อำเภออย่างวะลืมละ
กูจับ
อำเภอกุดจับ
เออ
จังหวัดอุดรธานี
เอา
จังหวัดอำเภอนอกเขตเทศบาล
สังสังกอรยอลิกกมาสังอรยอผสมพันธุ์สังลิกกมาเนี่ยโอ้บอย
เออ
เออบุ่มเนาะเหมยบาลบาลองเราตะเกยสังเกเนาะเหมยพระเนียมเกจิตใจเกเนาะเหมยบรองอายอ
เรื่อยแล้ว พระยาเมมนะเมอยังมาเปิดเผยซาเดเบอร์ประธานบริษัท
ลิกกมา เออยังไม่จิเปิดเผยอ่ะ
ฮะ ก็ระเมอก็ระเมออยู่ป่านไหมมระเมอ
เอวีเลย สังกวีเลยโด
มาเมอมากับหมูยาคลิปกี่ละแปรนะไอเดเนี่ยแม่ไทยแม่ไทยเป็นนั่นส่วนเผากับหมูอยู่คลิปนี่กับแปรให้เอเด้
สนามเฮียนเงาเลย
อืมอืมอืม
อ
บ่มี บ่มีแหละไป
เอาไปต่อไปต่อไปต่อว่าแถลงข่าวอากาศสภาพอากาศเป็นไงอุดรธานีตอนนี้
ตอนนี้สภาพสภาพอากาศ <laughs> ตอนนี้สภาพ
ภาษากะมุภาษากะมุ
ตอนนี้สภาพอากาศกรุงเดก็กมาบรุ่งเหรอ
กรุงเด
เออเดไทยเออ
เออ
เออกะมาเมื่อไทยก็บรุ่งบรุ่งเอเมื่อก็เมื่อช่วงเมื่อกะมาเออยามกี่เมื่อยามกะมา
อืม โอ้ยเพลงมันกล้า
เฮ้ย กล้าวะเออมันไกลเองน่ะ
เออ
<laughs> มารู้
แต่ว่ามักอันนี้นะคือทำมาอี
ว้
แกบุญเป็นคนว่าอะไรที่น่าเราถามว่าแม่นว่าคือวะ ไปไปไป
กระรกระ
ให้ให้แปลในน้ำมูบ่
อืม
ว่าคือ
เอาคืออันนั้นอีหลีกันนั้นมีสาม
โอ้ฝนตกเนาะ
คืออย่าง คืออย่าง
คือทำ
เอา
คือกลากลุก
ทำมีสอง
อยากรู้
เริ่มเริ่มเริ่มบ่ม่วนละเริ่มเริ่มอยู่น้ำกันแล้วเริ่มบ่แม่นละ
เดมาเรื่อยแล้ว
ก็มาเรื่อยก็มาเรื่อยแปลว่าฝนคอยฝนเอื้อนเออ
เอา ฝนเอื้อน ฝนอ้อย วายก็มารอดคือฝนเศร้า
ก็มารอดแปลว่าฝน
โอ้วายวายวายจะรอด
โอ้ยไวจะรอด
ฝนฝนฝนตกเศร้าไหมฝนเศร้าตกไหม
ก็มาเกิน
ก็มาเรื่อย
ก็มาเกิน
ก็มาเรื่อยก็มาขึ้น
ฝนเสาตกเลยก็มาเกินแล้ว
อืมอ
กันืว่า
ม
มาเรื่อยแล้ว
ฝนนั้น นี่ก็ก็มาเรื่อยมันฝนเอื้อนฝนค่อยนะ
ฝนอืม
เออ ไป
เออเขากำลังล้มกันนี่ละ
มาร่อยอะไรนะบลอง
มือแบบเกยกระรุ่งให้เกยมือก็เหมือน
เป็นจะไดเป็น เป็นเป็นจะไดความรู้สึกในการไปอ่าเฮ็ดเบิ่งอ่ะเป็นอะไรอธิบายให้เป็นภาษากะมุได้แบบการกว่าสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ของเขาเจ้าเป็นอะไร
โอ
เอ้อ
ก็ยากอยู่เนาะทุกคนก็สิได้
เอาเอาเอาภาษากะมุภาษากะมุกัน
เอ๊ะเขาก็สิบ่เข้าใจ
เอาก็อยากฟังสำเนียงเนาะ
เมื่อก็เดี๋ยวทุกเออบ่ที่เราบ่ได้ก็ก็แบบเดี๋ยวก็ทุกก็เวียงมือก็ทุกก็ยุมยุมเวียงเออก็มาเวียง
อาสิแปลเอง อืม
พักเบรกโฆษณาพักอมนะ
มือตัวสมัย พักกะพักสะเบกกะเบกซะ
อันที่น่าโชค
โอ้ยมือ การโนจีมือก็นี่คือผสมพันธุ์นี่เนาะก็แต่งยากคันก้นอำสำนานเนาะก็จีมืออำเกิดเนี่ยนะก็จีหานก็จิมอาเปลกินอนกินอนเนาะก็มือสำนานสุดเลยนะการโนจีแต่งมือก็นี่เบื่อนนี่นะ
เออ
ก็แต่งเนาะก็เต็กก็การโนจีเต็กก็การจีเบิ่นกระมูดอีกเฮ้อบ่ก็เฮิงไหน
เรามาก็มีเหตุผลอยู่
เกเกก็มือซะมือเดี๋ยวจีแต่งปุ๊บก็เบิ่นปั๊บเออก็มึงเล่ามือ
เออ
มึงหัวแดงมึงเรามึงเราหัวแดง
อืม
อดเกาจะอดเกาอดเกาเยื่อนจะได้ทอนค่
เอ
อ่า
อนี่แหละ ก็มาเวียกเมื่อสมัยเออเมื่อเวียกอีนอก็ทุกอีอ่ะยอลิกกะมาเนาะเนาะ
ำว่าจะเบิ้ลคลิปนะ
ยอลิกกะมาการที่เบิ่นคลิปมีคลิปนี่ป๊าดโธ่ ความอวดก็เมื่อสกิจิสมัยคนบ่เราเออพอจะจับกล้องละล่ะก็เบิ่นกระมุลก็มื้อเนาะนี่นะการเลยจะคิดเรื่องสมองเดี๋ยวก็ต้องคิดนะจะโฉลดตะเนาะเดี๋ยวก็โฉลดแน่นี่นะเหมือนเนาะนี่แหละเหมือนอีเนาะนี่แหละที่อยากกะมาก็เบิ่นได้ริกเองฟันเมื่อกี้เบิ่นได้มือยัดมันรู้ยัดมันรู้น้องทางเมื่อกะมาที่พัดจิสโก เย่ๆตัวกันไหนฉันตายใช่ปะ
ไอ้บ่ฮู้ดอกไอ้อยากหัว
ตัวยังอ่องกัน
อ้าวก็หนึ่งไง
อืม
เหลืองเลย
เดี๋ยวก็หนึ่งมีฉลง
ไอ้บ่ฮู้ดอกเด้อไอ้อยากหัวซื่อเออ
อ่านั่นอันนี้บุ้มฉลงเนี่ย
เออเออ
เออ
มึงเดี๋ยวเรามือการไอจอมือรถหนองมือเนื้อมือสภาพงอสภาพมืออากาศ
เออ สภาพก่อนจีย่อก็ตุกตีแรงเยื่อง
เมื่อกี้นี่มันนักโทษแล้ว
เอาทางนี้เอาทางนี้ทางนี้ให้สุดให้งามอืม
เออ
เป็น
เอ๊ะว่าภาษากะมูก็จะสิบ่เข้าใจบ่
เออ ได้ให้เขาเจ้าฟังเบิ่งว่าแปลบ้างได้เอาอยากให้เขาเจ้าฮู้อยู่
อ่าการจีย่อนี่ก็อำเบิ่นได้ยาก
อืม
อย่าได้โทษมึง
อำเบิ่น <laughs> จำได้เหรอ
<laughs> อยากอยากให้เขาเจ้าฟังสำเนียงซื่อเด้นี่เออพี่น้องเขาสิได้ฟังนำกันเอา
ถ้าเมื่อเข้าใจก็เข้าใจถ้าเมื่ออำเข้าใจก็อำเข้าใจเออ
อืม
เออ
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 มือแล้วบเราถึกแล้ว
เออ อ้ายก็เข้าใจซ้ำนี่ล่ะ
อ่า
กับจับใจความในบางบางเหตุการณ์
ก็ ซีอีก็ย่องมังเอิ้นมากันมา
ผสมพันธุ์
มุลวิล
การผสมพันธุ์
การผสมพันธุ์ของเกียล
มือ มือเราก็หูมาแล้วนะมือแย่มือมาเรามือย่อมือย่อเสื่อง
เซิง เออ
ย่อเสื่อง ย่อยอดเลย เราย่อยอด
ของของเกียลเออของเกียลเบิ่นในเนื่องแบบว่ามึงเอิ้นมาการมาแต่ง
ยอดยอดเกี้ยว
อยากก็เกษตรกรเนี่ยนะของไทยเออแล้วก็เจ๊น้อนี่อีน้องจุยอีกแต่ว่าก็บริกมานะก็อำนวยความสะดวกแต่ว่าอีกขอบพักเบรกดักบางทีอันก็มาเรื่อยจอต้ออันก็มาเรื่อยก็น้ำเนื้อนี่แหละ
อื ม
อืม
เข้าไปโฆษณา
โอเคเดี๋ยวไปเรื่อยเออ
ปฏินาคือได้ย่างเมื่อ
ไอ้ทิมเนาะอู้เนาะได้ย่างเมื่อ
ไปไปหาผู้สาวมา
มื้อนี้เขาย่างลัดมานี่ทุกคนใกล้ๆหนึ่ง
เนาะเมื่อกี้นี่ฝนตกย่างมาเมื่อกี้แล้วฝนเซาก็เลยบ่ได้อัด
อืม ฝนตก ว่าสิไปอันผสม ว่าสิไปผสมพันธุ์ต่อแต่ฝนตกแฮงเพิ่นแบบบ่ให้ถึกฝนเนาะนั่นเนาะ
แม่น
ไปบุม
ไปเมื่อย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 
ย่างกลับสิฮอดแล้วนี่นะพากันลืมกดคลิปว่าอ้อลืมบอกทุกคนว่าบ่ได้เฮ็ดต่อ
มันฝนตกเด้หลายยามเมื่อแล้วเครียดนำไอ้เอเด้อเนาะ
อืม อืม
ไปทิมอันแก้มบุ๋มกับตีนาบ่แม่นทุกคน
แม่น
โอ
ชั่วร้าย้มากนั่นๆๆ
เออ
แล้วมาฮอดแต่โดดลงดูสุดแล้วนั่งจนเมื่อย
เมื่อกี้เราบอกว่าเออแก้มบุ๋มตีนาอันพากันอยู่ที่ท่าไอสิไปอันนั้นเนาะเบิ่นก็ไปหาผู้สาว
อืมได้ท่าดนอืม
เออเด้
เห็นไหมเราสิไปใส่แล้วนะ
ป้า ทิมอะไรเลยลำไยรักลำไยเราก่อนเราอุตส่าห์นะเฮ้ยโดดโดดโดดใส่เบิ่งดูได้บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออไปรักลำไยเบิ่ง
พูดนะพูดนะพูดนะเบิ่ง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 
ไปซ้าย ป้า ทีมเนาะ
โอ้ยพี่เนาะ โอเคโอเค
เบิ่งไหม ฝนตกได้ยัง
ไปหาผู้สาวเลยทุกคนพิมพ์ตีน่ากับแก้มบุ๋ม
เออ ไป
โอ้ยมาหอดเมื่อยเนาะเฮ้ยเนาะ
กินลำไยกันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินนะ
เอามาเอาหน่วยใหญ่ๆก่อน
ตัวใหญ่ๆมักมักเป็นแนวใหญ่ๆเนาะแก้มบุ๋ม
โอ้ก็อ่อนใหญ่แล้วเนาะ
โอ้ยมันมีมันเล็ก
เออดึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยใหญ่
มันเล็กอันนี้
เดี๋ยวเอาหน่วยชม
เออมันไปเทิงนะเฮ้ย
อืมเออ
จ้ะ
เมื่อยอยากกินลำไย
ไปไปไปนั่งไป
อืม
อู้ทุกคน
เอาตัว
บ่ได้อาบน้ำอาบในอยากอาบน้ำอาบในเนาะตากฝน
อืม
ปิดเลยบ่รอทุกคนบ่
เลย
อืม
เครียดอะไรเอ่ยได้ปะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนในเด้อเมื่อย
สองคนเนี่ย แม่น
กูมีแฮงแล้วเนาะ <laughs> ย่าง
ทั้งเมื่อยทั้งเครียดทุกคนฝนก็ตกใส่เนาะ แล้วเมื่อใดอันครับเมื่อนั้นเฮาสิประท้วงบัลลังก์เฮาสิถามมาเองเมื่อใดสิพาไปกินซินดาดเมื่อใดสิพาไปลิ้นห้างเนาะ
อืม
อืม คลิปนี้ทุกคน
ติดตามเบิ่งเด้อทุกคน
แม่น เดี๋ยวเราจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนทุกคนเมื่อยมันร้อนแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย